ว่าในเพลงมีเสียงเสียงเขาสองคนนะครับ
เออเห็นเอาลูกมาเป็นไงบ้างครับการทำงานกับลูก
การทำงานกับลูกๆอะครับ จริง ๆ แล้วในเพลงอะครับจะไม่ได้มีเสียงเขาเยอะขนาดนั้น แต่พอมาคุยกับขันบอกว่า ตอนแรกคือมันจะเป็นแบบ sample อยากให้เขาพูดแค่ว่า coming home แล้วก็จะมาเป็นอ่า sample อยู่ในช่วงที่มันมีดนตรีเยอะๆครับอ่าพอพาลูกเข้าห้องอัด แล้วก็เปิดเพลงวนไปประมาณสองสามรอบ เขาก็งับได้งับ
ๆอืม เออ
ทั้งฮุกได้
เออ
ขันก็เลยแบบว่า เออ ลองให้เขาร้องไปเลย ก็เลยให้เขาร้องท่อนฮุก
เออ
เขาก็ร้องได้ แล้วก็มาใส่ตอนช่วงท้าย
เออ
พอบอกเขาว่า โอเค you สองคนได้ร้องเพลงกับ daddy แล้วนะ เสียงอยู่ในเพลงนะ
อืม
you ต้องมาเล่นมิวสิกวิดีโอให้ daddy เขาก็แบบว่า
เออ
โอเค ส่วนบรูคลินก็อ่าซีนน้อยกว่าบีน่าแต่ว่าก็เล่นโดยที่ไม่มีอ่าไม่มี
อืม งอแง
ไม่มีงอแง
อืม
บีน่ามีซีนเยอะกว่าบรูคลินตอนแรก ๆ ก็โอเคถ่ายได้ แต่ว่าพอตอนช่วงบ่ายเขาก็บอกว่าเขาหิวเขา
เออ
เขาง่วง แต่เขาก็เขาก็ทำได้ดีอะครับ
พี่เวย์แต่เหมือนเห็นบอกว่าเราคือ inspiration เพลงเนี้ยมันมาจากตอนเหตุการณ์ที่เราไปตกหลุมอากาศอะไร
อ่าครับคือว่าตอนที่ผมไปโปรโมทอ่าเพลงเยเยที่อเมริกาครับ
อืม
จริง ๆ แล้วผมต้องกลับอ่าเดินทางกลับมาเมืองไทยจากนิวยอร์กนะครับ วันศุกร์ผมเลื่อนตั๋วเป็นวันจันทร์ ซึ่งอ่าฝนตกหนักมากนะครับ
อืม
ในระหว่างเครื่องมันก็delay ผมก็นั่งอยู่บนเครื่องประมาณ สามสิบ นาที สี่สิบ นาที กว่าเครื่องจะออกพอเครื่องออกผมก็หลับไปครับประมาณ สามสิบ นาทีที่ออกจากสนามบิน
อืม
เจ เอฟ เค นะครับอ่าตกหลุมอากาศที่แบบว่าโหดที่สุดที่เคยเจอมาตั้งแต่นั่งเครื่องบินมาตั้งแต่เด็กอะครับอ่ากัปตันของของสายการบินอ่ะก็ประกาศออกอินเตอร์คอมอะครับ
อืม อืม
แบบดังมากรหัสเอ่อสายการบินนี่นี่นี่รหัสนั่นนั่นนั่นกำลังจะตกหลุมอากาศแล้วมัน
เออ
ตก
เออ
ของแบบใน station ของพวกแอร์ในในข้างบนของตู้ตกลงมา ผมนั่งอยู่กับดีเจบูด้าครับไปกันด้วยกันสองคนแล้วก็อ่ามองหน้ากันบอกโหไม่น่าเปลี่ยนตั๋วเลยว่ะ
เออ
<laughs> แล้วก็คือแบบมันสั่นมาแบบ สี่สิบห้า นาทีกว่ามันจะหยุดสั่นนะครับ
เออ
แล้วกัปตันเขาประกาศออกมาในในอินเตอร์คอมประมาณสองรอบ ปกติกัปตันเขาจะพูดด้วยน้ำเสียงที่ calm ที่แบบว่า
เออ
โอเค ผู้โดยสารช่วยกลับไปนั่งลงที่อันนี้เขาตะโกนออกไมค์สองรอบ มีป้าคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆครับ
อืม
นั่งสวดมนต์แบบเสียงแบบดังมากทุกคนเงียบ
อืม
สิ่งที่นึกอยู่อย่างเดียวครับในการเป็นพ่อเขาก็คือหน้าลูก แล้วก็พูดกับตัวเองว่า I need to get home, I need to get home, can I get home, can I get home, can I get home? ก็มันก็มาจากตรงนั้นนะครับ
เออ
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคือไม่เคยก่อนหน้านี้คือนั่งเครื่องบินแล้วก็แบบไม่เคยกลัว เพราะว่านั่งมาตลอดนะครับ
เออ
แต่วันนั้นก็คือแบบว่ามันมันแบบต้องแทบจะต้องลุกขึ้นมานั่งแล้วก็เกาะเก้าอี้อ่ะ
เออ หลอนไหมคะพี่เดย์ตอนนี้หลอนหายหลอนหรือยังจากเออพี่เวย์จากเหตุการณ์
เว แล้วก็ขอพูดอีกพอกลับมากลับมาเมืองไทยนะครับ
อะฮะ
ไม่รู้ตอนนั้นช่วงนั้นเป็นอะไรกับเครื่องบินก็ไม่รู้ ขึ้นเครื่องไปทัวร์ที่ภูเก็ต
เออ
เออ
แล้วผมก็เลื่อนตั๋ว เพื่อจะเล่นเสร็จแล้วเลื่อนตั๋วเพื่อจะกลับมาเร็ว
อะฮะ
อืม
อ่าฝนตก
อะฮะ
เออ
ฝนตกแล้วก็ปกติเวลานั่งอยู่ในเครื่อง ผมนั่งอยู่คนเดียวตรงอ่าตรงประตูประตูทางฉุกเฉินใช่ไหมครับ แล้วก็มีแอร์นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม นั่งอยู่คนเดียว แล้วก็เพิ่งออกไปประมาณกำลังขึ้นนะครับ แล้วได้ยินเสียงปุ้ง
เออ
แล้วปกติเวลาอยู่ในเครื่องบินมันจะไม่ได้ยินเสียงอะไรที่อยู่ข้างนอก มองไป มองพร้อมไปกับอ่าถ้าเขาดูอยู่นะครับเขาน่าจะอ่า
แอร์
แอร์ที่มองอยู่ มองออกไปข้างนอก เห็นไฟฟ้าผ่า
อ๋อ
ใกล้แบบใกล้ปีกไอเขาเรียกอะไรปีกของอ่า
ปีกเครื่องบิน
ปีกเครื่องบิน แล้วได้ยินเสียงแล้วแบบโอ้ man
อะฮะ
ขอขอขอกลับไปตรงกรุงเทพได้ไหมก็เลยครับ
เออ เออ แต่
เออ
ประมาณ
ตอนนี้ก็คือยังนั่งเครื่องบินไปไหนมาไหนได้ใช่ไหมพี่
yeah no problem
เออ
ต้องเช็กสภาพอากาศอะไรเพิ่มขึ้นไหมครับ
yeah.
ก่อนที่จะขึ้นเครื่อง หรืออะไรเงี้ย
ก็ไม่นะครับก็ปกติอะครับ แต่ว่าคือจริง ๆ แล้วก็ แค่ตอนแค่แบบคือไม่เจอสถานการณ์ที่ที่แบบว่าในในการเครื่องบินก็นึกว่ามันจะแบบว่ามัน โอเค ดวงเราอาจจะหมดแล้วเรานั่งเครื่องบินประมาณพันรอบ
เออ
เวย์ เดี๋ยวขอย้อนกลับมาถึงการทำงานกับลูก ๆ อีกทีหนึ่งหลายคนมองว่าเป็นการปูทางให้ลูก
<laughs> ครับผม
ๆ มาเข้าสู่ เข้าวงการอยู่
เออ
ก็ เล่นดนตรี
I mean
อะไรอย่างงี้
เขาเขาชอบเขาชอบทั้งสองคนอะเขาชอบเพลงเขาชอบร้องเพลง
อืม
อยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาก็ไปเรียนร้องเพลง แต่ว่าวันนั้นเขาก็พูดกับผมว่า Daddy บีน่าอยากเป็นนักแสดงบรูคลินอยากเป็นนักร้องนักตลก ผมก็เลยบอกเขาว่าจริง ๆ แล้ว you เป็นนักอะไรก็ได้
อืม
คือไม่ต้องคือไม่ you ไม่ต้องมาเอาใจ Daddy กับ mommy ว่า you อยากเป็นนักนี่คือ you เป็นหมอ you เป็นนักกีฬา you เป็นอะไรก็ได้ ก็คือตอนนี้ you ชอบเพลงก็โอเค ก็เรียนร้องเพลงไป ถ้า you ชอบอย่างอื่นก็บอก
เออ
แสดงว่าแววเริ่มชัดแล้วใช่ไหมครับพี่เวย์
ครับ ผมว่าสำหรับบรูคลินนะครับเขาจังหวะยังดีดีกว่าผมอีก <laughs> ครับ
<chuckles> เออ
และบีน่า
บีน่าโอเคบีน่าก็ชอบแสดงแต่ก็อยู่ที่อารมณ์เขาอะครับ
เออ อ่ะ
ไม่เอาอะ
คือเขาเห็นเราทำงานตลอดเขาเห็นเราไปทัวร์คอนเสิร์ตเขาจะบอก Daddy ไปทัวร์คอนเสิร์ตอีกแล้ว
อืม
อืม
เออ
โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้อะไรเงี้ย
เออ เห็นล่าสุดเออบรู๊คลินเองก็เหมือนน้องลื่นล้มขอบสระด้วย
<laughs> Yeah, yesterday.
เออเนี่ยไปทำอะไรพลาดท่าไหนครับพี่ถึงเลือดออกขนาดนั้น
เออ
ก็แต่ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ แต่ว่ายน้ำแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีก้อนอิฐที่มันแบบว่า
อืม
เออ
หลวมอะครับ หรืออะไรสักอย่างนะครับ
แผลดูยาว
เออ เลือดไหลยาว
It's okay, they're kids.
<chuckles> แต่พี่
วัยวัยกำลังซนอย่างงี้ต้องเป็นห่วง
That ใช่
เออ
ในการ
yeah he'll be okay ไม่ต้อง
เป็นห่วงสวัสดิภาพเขาเพิ่มขึ้นไหมพี่
ไม่ผมผมดูแผลแล้วไม่ลึกมากเขาแค่ข่วนรอยข่วน
เออ เออ เห็นพี่นานาลงคลิปด้วยแบบตอนทำแผลร้องจากเลย
ครับเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี้เหมือนกันครับ
เออ สงสารลูกไหมครับพี่พอเห็นลูกเจ็บเนี้ย
Yeah แต่ก็บอกเขาว่า yeah you gotta ระวังคือมันก็ต้องเจออะครับยังไงอะคือมันมันจะแบบเอาไปใส่ใน bubble ก็ไม่ได้ใช่ไหม they they gonna have to get hurt sometime.
เออ เออ
ที่แบบว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตบ่อยๆอย่างเงี้ยน้องเข้าใจไหมคะที่แบบอาจจะไม่มีเวลาให้เขาอะไร
No, I mean like เขารู้ว่าพ่อเขาทำงานอะไรอยู่ แล้วก็คือ คือถ้าอยู่กรุงคือ พอตอนเนี้ยครับ ถ้าสมมุติว่าผมเป็นไปไปทัวร์คอนเสิร์ตจังหวะใกล้ๆ ผมตีรถกลับมาเลย แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบ เอ่อในเมืองไทยนะครับ ก็คือถ้าเล่นคืนก็เช้าก็เช้าก็กลับขึ้นมาคือมันจะไม่ได้แบบว่าอยู่ค้างอะไรมากกว่า สิบสอง ชั่วโมง หรืออะไรมากกว่านี้ครับ นอกจากต่างประเทศนะครับ